ใหญ่เสมอ Smile Thailand
Happy Family Radio
FM ร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สามช่วงที่สามของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้แน่นอนครับเราต้องไปคุยกับคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัค สื่อมวลชนอาวุโสเลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็การแก้ปัญหาจากภาครัฐเนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะแก้อย่างไรประเด็นที่เราจะคุยกับคุณศักดิ์ชัยในวันนี้นั่นก็คือว่าด้วยบัญชีม้าถึงการส่งออกทองคำทำให้ค่าเงินบาทแพงเดี๋ยวที่เขาเรียกกันแบบทางการภาษาการเงินนั่นก็คือเงินบาทแข็งค่าเอาละครับไปคุยกับคุณศักดิ์ชัยกันครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับ คุณสุปันครับ
คุณศักดิ์ชัยฮะว่าด้วยเรื่องบัญชีม้านี่ตอนนี้มันโอ้โหมันโอลหม่านโอละพ่อกันหมดเลยนะแม้ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับในส่วนของ
ใช่
รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะออกมาบอกว่าโอ้ยตอนนี้แก้ง่ายให้แจ้งมาเถอะใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงเองมันจริงๆแล้วมันจะต้องไปถึงขนาดนั้นไหมคุณศักดิ์ชัย
คือเรื่องนี้เหมือนกับว่ามันมันแก้กันแบบเอ่อสเปะสปะนะคุณสุปัน
เรื่องบัญชีม้าเนี่ยนะฮะอืม
เพราะว่าถ้าลองกลับไปคำดูใช่
อืม
คือต้นตอของบัญชีม้าเนี่ยมันมาจากธนาคารแน่นอน เพราะว่า
ครับ
ถ้าธนาคารไม่เปิดบัญชีให้เนี่ยมันมันจะไปทำเป็นบัญชีม้าบัญชีแพะมันก็ทำไม่ได้ไง
อ่าครับ
นะฮะแต่ว่าอำนาจในการสั่งอายัดเนี่ยมันเกิดขึ้นตามตามพระราชกำหนดฉบับใหม่ที่เพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อเมื่อเดือนเมษายนเพื่อช่วงสงกรานต์นะฮะ
อืม อ๋อที่
เป็นพรก
ครับ
ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ที่อุปโลกกลไกใหม่ขึ้นมาก็คือ สปอท
อืม
ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็ให้อำนาจของสปอทเนี่ยมีอำนาจที่จะสั่งอายัดบัญชีที่ต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้าหรือเชื่อมโยงกับบัญชีม้าแต่ลองย้อนกลับไปดูนะคุณสุปัน
อืม ครับ อืม
กลไกของเอ่อสปอทเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะคุณสุปัน
ครับ
มีใครเป็นประธานมีกรรมการมีอะไรต่อมีอะไร
อืม
มันเหมือนกฎหมายฉบับนี้เขียนไม่เสร็จอะแต่เอามาบังคับใช้แล้วมันก็มั่วสิ
ครับ
เออแล้วแล้วที่สำคัญก็คือว่าการจะอายัดได้เนี่ยมันต้องมีมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นให้เชื่อได้ว่าเอ่อมีความเกี่ยวโยงกับเอ่อบัญชีม้า
ครับ
แต่กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันมันไม่มีหลักฐานอะไรอ่ะอยู่ๆเนี่ยเอ๊ะขึ้นมาว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเกี่ยวโยงกับบัญชีม้ากูอายัดไว้ก่อนกูแจ้งขออายัดไว้ก่อน
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันมันก็มีความสุ่มเสี่ยงแหละถ้าเกิดมีเอ่อมีผู้ได้รับความเดือดร้อนแล้วเอ่อเอาเรื่องเอาราวกับกับธนาคารนะนะว่าเฮ้ย
ครับ
คุณคุณใช้สิทธิ์อะไรคุณมีใครไปแจ้งให้คุณอายัดมันไม่มีถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะซวยสำหรับเจ้าหน้าที่แบงก์แล้วล่ะ
อืม อ่า
เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันต้องมีหลักฐาน ที่แสดงให้เห็นว่า น่าสงสัยว่าเกี่ยวพันกับบัญชีม้าถ้าคุณไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่ามันต้องสงสัยเนี่ยคุณลอยๆคุณเอ๊ะคุณรู้สึกไปเองเนี่ย
ครับ อืม
อันเนี้ยความซวยจะมาเยือนแน่ๆ
ครับ ผมมี
นะฮะ
ผมมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับคนที่เขากังวลนะ อันนี้ต้องต้องเรียนคุณศักดิ์ชัยแล้วก็แฟนๆรายการว่าคนที่เขากังวลเนี่ย คือตอนเนี้ย มันกระทบทั้งเจ้าของบัญชีแล้วก็ผู้ใช้บริการ จากเจ้าของบัญชี คือตอนเนี้ยในส่วนของร้าน ขายขายสินค้าหลายๆร้านเนี่ยคุณศักดิ์ชัยไม่กล้ารับโอนเงินเอ่อโอนเงินนะ เพราะเขามีความเข้าใจว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ใช้เนี่ยอยู่ในข่ายหรืออยู่ในแบ็คลิสต์ ซึ่งอยู่ในบัญชีม้าหรือว่าอยู่ในข่ายเขาเรียกว่าบัญชี ในส่วนของทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่อาจจะตั้งข้อสงสัยและข้อสังเกตไว้เนี่ย ไปโอนเงินเข้าบัญชีเขาเนี่ย
อืม
แล้วจะถูกตีความว่า เป็นเครือข่ายของบัญชีม้าก็จะอายัดบัญชีเขาด้วยอันนี้ที่เขากังวลนะที่ผมไปนั่งคุยมา
ครับ
<laughs> ไปซื้อสินค้าแล้วโอนไม่ได้เขาไม่ยอมรับคุณศักดิ์ชัย
<laughs>
ผมบอกแล้วจะให้ผมทำยังไงแต่ก่อนพวกคุณก็กลัวรัฐบาลเก็บภาษีตอนนี้คุณพวกคุณกลัวบัญชีม้าอีกเขาบอกไม่ยากเลยพี่ พี่เดินหาตู้ เอ ที เอ็มแล้วก็กดเอาเงินสดมาจ่ายพวกผมเอาเงินมาจ่ายพวกหนู
เออ
อ่ะนี่นะอันนี้ปัญหาหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งคุณศักดิ์ชัย
อืม
ว่าตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่าพ่อค้าแม่ขายเองเนี่ยที่รับโอนเงินรับโอนเงินเนี่ยเขาบอกโดยเฉพาะพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์เนี่ย
ครับ
เขาบอกอันนี้หนักเลยเขาบอกยิ่งกว่าตลาดสดอีกนะ เพราะเวลามันโอนเข้าไปมันจะโอนก็เป็นเป็นมันไม่ได้มันไม่ได้แบบตลอดวันหรือหรือแบบที่
ใช่
เขาขายของไง
ครับ
ที่เขารับสแกนรับโอนอะไรเงี้ยแต่เขาบอกพวกขายของออนไลน์เนี่ยบางทีมันซื้อชิ้นหนึ่งบางทีวันหนึ่งขายได้
เออ
มันไม่ได้ขายได้ตลอดไงบางทีวันขายได้สี่ห้าชิ้นเนี่ยโอนเข้าไปเอ๊ะบัญชีม้าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยวุ่นวายกันไปหมดเลยคุณศักดิ์ชัยนะตอนเนี้ยเนี่ย
ครับ เออ
<laughs> จะอธิบายกันยังไงอะแบบเนี้ย
ใช่ ครับ เออผมว่า มันมันต้องมามาแก้ที่ต้นตอนะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันต้องแก้กันที่ต้นตอก็คือว่า
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักในการกำกับ
ครับ
สถาบันการเงิน
อืม
บรรดาธนาคารทั้งหลายที่เป็นคน อนุญาตให้ใครเดินเข้าไปเปิดบัญชีได้หรือไม่ได้เนี่ย
อ่า ครับ
มันต้องออกแนวปฏิบัติ จะต้องตรวจสอบเอ่อผู้ขอเปิดบัญชีเข้มข้นขึ้นอาจจะ
อืม
เอ่อไม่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 สามารถเปิดบัญชีได้ในหนึ่งวันเพราะว่าจะต้องเวียนไปตรวจประวัติอาชญากรรมตรวจนู่นตรวจนี่ให้ให้เป็นที่แน่ใจก่อนว่า
อืม
บุคคลนี้เนี่ยเอ่อน่าจะ เป็นสุจริตชน
อืม
เพราะว่าอย่างเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมฟังในรายการของพี่ดนัยเนี่ย
ครับ
คุณเอ่อบก.รายจุดเนี่ยสมบัติบุญบุญนามบุญงามอนงค์
อ่า
บอกว่า ข้อมูลที่เขาได้รู้มาก็คือว่า คนไร้บ้านที่เกลื่อนไปหมดที่สนามหลวงที่ราชดำเนินเนี่ยเฮ้ย มันกลายเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพมาจ้างเปิดบัญชีอ่ะ
อ่าใช่
บาง
ใช่ฮะ อันนี้ใช่ แล้วก็คน
เออคนไร้บ้านไปเปิดบัญชีได้ยังไงแล้วมีเงินหมุนเวียนเป็นสิบล้านได้ยังไงอันนี้
อืม
แบงค์ไม่เอ๊ะอะอะไรกันบ้างเลยเหรอ
ครับ แล้วก็ตาม ตาม ต่างจังหวัดนะคุณศักดิ์ชัย ชุมชนต่างๆเนี่ย
ครับ
คนที่ว่างงานหรือคนที่ ติดกาวติด สิ่งเสพติดพวกเนี้ย จะรับจ้างเปิดบัญชีม้าเลยนะคุณศักดิ์ชัย
เออ
เพราะเขา เขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีผลกระทบอะไร เพราะว่าไม่มีใครไปบอกเขาว่าจะต้องดำเนินคดีอะไรอย่างไร
ใช่
เพราะก็ถือว่าชีวิตเขาไม่ต้องยุ่งเกี่ยวหรือทำธุรกรรมอะไรกับ กับทางหน่วยงานราชการมากนัก หรือกับเรื่องของแบงก์มาก
ใช่
เขารับจ้างเปิดบัญชีกันเลยนะคุณศักดิ์ชัย
เอออ่าฮะ ห้าร้อยพันหนึ่งก็ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคุณสุปัน
ฮะ ครับใช่ฮะ
เออนี่เขาก็คิดกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการคัดกรองตรงนี้เนี่ยต้นทางก็คือธนาคารทั้งหลายเนี่ย
อืม
ต้องต้องคัดกรองเอ่อด้วยความเข้มข้นมากขึ้น
ครับ
นะฮะไม่ใช่ใครก็ได้ ไปเปิดบัญชีมีเงินไปเอ่อสามร้อยห้าร้อยเปิดบัญชีแล้วจะเอาบัญชีไปทำอะไรก็ก็ไม่สนใจ
อ่า
อ่าฮะ
มันมี
ไอ้ไอ้
แนวทางแก้ไขล่าสุดนะคุณศักดิ์ชัยที่ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงออกมานะ เขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเอาตอนอายัดบัญชีก่อนนะ เขาบอกว่าจะยัดแต่เฉพาะ
ครับ
นะครับ ในส่วนของการแจ้งยอดเงินที่ต้องอายัดสมมุติว่าคุณศักดิ์ชัยเนี่ย ซื้อของหรือนายสุปันเนี่ยซื้อของ แล้วมองดูเออโอนตังไปแล้วสงสัยจะไม่ได้ของแน่
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยแจ้งไป
ฟังสัญญาณคุณสุปันไม่ไม่ไม่ได้
นะครับก็เลยแจ้งไปว่าเอ๊ะบัญชีเนี่ยโอนเงินไปแล้วไม่น่าจะได้ซื้อไม่ได้จะได้ของแน่เขาบอกเนี่ย
ครับ
ต่อไปนี้เนี่ยแบงก์จะอายัดแต่จำนวนเงินที่แจ้งให้อายัด ไม่ไม่ไม่จะมันจะไม่อายัดทั้งบัญชีนี่นี่ล่าสุดที่เขาบอกมานะที่ผมตามเรื่องนี้ แล้วก็เขาบอกว่าถ้า นะครับถ้าโดนแจ้งทั้งบัญชี นะครับ โดนแจ้งทั้งบัญชีเนี่ย ก็ไม่เป็นไร นะครับใช้เวลาสี่ชั่วโมง นะครับใช้เวลาสี่ชั่วโมง นะครับ ในการที่จะ ใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการที่จะปลดล็อกในคุณศักดิ์ชัยอันนี้พอจะแก้ปัญหาของชาวบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะอืม
ผมว่ามันก็ยังนานเกินไปอ่ะแล้ววิธีการสี่ชั่วโมงมันก็มันก็ มันก็ไม่ไม่สมควรนะ
ครับ
คือ เอ่อผมคิดว่าทางออกเนี่ยทันทีที่คุณคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัญชีใครก็ตามแล้วคุณ คุณจะอายัดเขาเนี่ย
อืม
คุณต้องแจ้งไปที่เจ้าตัวของของบัญชีที่คุณจะไปไปดำเนินการ
ครับ
เอ่อให้เขาเนี่ยมาชี้แจงโดยเร็วภายในเอ่อเอ่อกี่ชั่วโมงก็ว่าไปใช่ไหมฮะแต่อย่าเพิ่งไปยัดเอ่ออาอายัดเขา
อืม ครับ อืม
ให้เขามาชี้แจงก่อน
อืม
อ่าฮะ มันเหมือนกับตำรวจจะจับจะจับเราอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องสืบสวนสอบสวนก่อนใช่ไหมเอ่อแล้วก็แล้วก็จนจนกระทั่งแน่ใจว่าเราเนี่ยเอ่อเป็นผู้ต้องหาถึงจะดำเนินการเอ่อ
อืม
ไปควบคุมตัวเราไม่ใช่อยู่ๆยังไม่ทันไรเลย ไปหิ้วเราเอามาควบคุมแล้วเนี่ยโดยที่ไม่ได้ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมันมันไม่ใช่อ่ะมันผิดผิดหลักปฏิบัติอ่ะ
ครับ อืม ครับ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เพื่อที่จะให้มันมีการป้องกันได้ทันท่วงที พอมีการแจ้งอายัดเนี่ย ทางธนาคารอาจจะโฮยอดเงินไว้ก่อน นะครับแล้วก็โทรแจ้งในส่วนของเจ้าของบัญชีว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการมาขออายัดบัญชีนั้นบัญชีนี้อยู่
ครับ
ให้ให้มาแสดงแบบนี้พอจะได้ไหมแล้วก็มันจะมีท่าทียังไงที่ที่คนจะเชื่อว่าเป็นการโทรจากธนาคารเพราะตอนนี้มิส
อ่า
มิสไอ้พวก call center หรือว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันมันก็ปลอมตัวเป็นธนาคารเยอะเหมือนกันนะคุณศักดิ์ชัยนะตอนเนี้ย
ครับก็ก็ก็ต้องเข้าไปแสดงตัวเอ่อสมมุติว่าเอ่อผมมีบัญชีอยู่กับสาขาอ่าพหลโยธินอย่างเงี้ย
อ่า
เอ่อ มันก็ต้องนัดหมายให้ผมเข้าไปเจอกันที่ที่สาขาพหลโยธิน
อืม
ที่ที่เราเปิดบัญชีไว้ไม่ใช่ว่าให้ให้ไปเจอที่ไหนก็ได้มันก็ควรที่จะไปไปที่สาขาที่เราเปิดบัญชีไว้
ครับ ที่สาขาที่เปิดบัญชี อืม
อ่าฮะ
คือไม่ทำ
มันไม่ใช่มามามาเคลียร์กันบนบนบนออนไลน์แล้วก็เคลียร์กันด้วยด้วยโทรศัพท์อันนี้มันมันก็ไม่ใช่
อ่า อืม เพราะว่าเท่าที่ผมคุยกับคนที่เขาโดนอายัดเนี่ยสองสามรายนะคุณศักดิ์ชัยเพราะว่าไม่ได้มีเพื่อนที่มากมายด้วยทรัพย์สินจะโดนอายัดบัญชีบ่อยๆ
นะฮะ
<laughs> เขาก็บอกว่าเขาเขาจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อเขาไปทำธุรกรรม
ครับ เออ
หรือการโอนเงินเนี่ย นะครับเขาบอกว่าโดนอายัดเอ้าแล้วมาอายัดเรื่องอะไร
ครับ อืม
นะครับแล้วก็บอกบางทีมันโดนอายัดเนี่ยเขาบอกแวบแรกเนี่ยคือมิจฉาชีพเลย
ครับ
บางคนเนี่ยถึงขนาดตัวร้อนใจสั่นเลยนะคุณศักดิ์ชัย เพราะคิดว่าโดนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
พอไปติดต่อก็บอกว่าอ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าให้มาหาหลักฐานมาอะไรมาก็คือว่า
อะฮะ
ผมคิดว่าน่าจะมีมาตรการเชิงรุกในการที่จะแจ้งเจ้าของบัญชีว่าบัญชีคุณโดนแจ้งอายัดนะหรือแจ้งการโฮเงินไว้ก่อน ไม่ให้มีการโอนเฉพาะจำนวนนั้นน่ะ
ใช่
จำนวนที่ที่
ใช่
มีการแจ้งมาเขาจะได้รู้ว่าเออว่ามันเป็นอะไรอืมนี่คือเรื่องของ
ครับ
เรื่องของบัญชีม้าอืมก็ยังแก้กันเกาไม่ถูกที่เกา
อะฮะ
เกาไม่ถูกที่แก้ไม่ตรงจุด
แล้ว แล้ว แล้วผมมีความรู้สึกว่า ไอ้กฎหมายฉบับเนี้ยนะ ออกมาเหมือนกับว่า เอ่อ ให้หลักการเหตุผลดูเจตนาดีที่จะคุ้มครอง เอ่อ สุจริตชนให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพ
ครับ
แต่มันแอบแฝงด้วยวาระซ่อนเร้นทางการเมืองยังไงชอบกลนะคุณสุปัน
โอ้ยอันนั้นมันเป็นตอนนั้นเนี่ยผมจำได้คุณศักดิ์ชัยเป็นผลงานโบแดงของกระทรวงดิจิทัลเลยนะหลังจากที่มีการเจรจาสามฝ่าย
เข้าไปดู ใช่
นะครับนั่นก็คือจีนไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเมียนมานะ
อืม ครับ อะฮะ แต่ว่าไอ้ ไอ้เนื้อหาของกฎหมายฉบับเนี้ย ของ พรก. ฉบับเนี้ยที่บังคับใช้แล้วมัน มันเป็นเหตุของความวุ่นวายไปหมดตอนนี้เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ สัญญาณของคุณศักดิ์ชัยหายไปนะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังครับเรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณศักดิ์ชัยพฤทธิภัคสื่อมวลชนอาวุโส นะครับมูลนิธิปัญญาวุฒินะครับในการที่จะมาคุยตอนนี้เราคุยค้างกันอยู่ว่าด้วยเรื่องแนวทางในการแก้ไขเรื่องของการ นะครับอายัดบัญชี นะครับมาแล้วก็ทางแก้ไขตอนนี้เนี่ยคุณศักดิ์ชัยพูดถึงมันมีเงื่อนงำนัยยะทางการเมืองอยู่พอสมควรเกี่ยวกับร่างกฎหมายฉบับนี้เชิญต่อเลยครับคุณศักดิ์ชัยครับ
คือผม ผมย้อนกลับไปสมัยที่ ที่ เอ่อ แชร์ชม้อย เอ่อ แพร่ระบาดเนี่ยนะฮะ
อ๋อแชร์ลูกโซ่เนี่ย
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ฮะ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ ผมอยู่ในสนามข่าว แล้วก็ติดตามข่าวเรื่องนี้เนี่ย รัฐบาลตอนนั้นเนี่ย เอ่อ สมัยป๋าเปรม
ครับ
ออกพรก.เหมือนกัน
อืม
พรก.กู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน แต่เขาไม่ได้มีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมาเป็นการเฉพาะนะ คุณสุปัน ไม่เหมือนกรณีนี้
ครับ
อยู่ๆอุปโลก เอ่อ เอ่อ สสปอท.ขึ้นมา
อ่า
แต่ตอนนั้นเนี่ยสมัยป๋าเนี่ย เท่ากับเขาออกกฎหมายเพื่อติดดาบให้กับกองปราบในการไปจัดไปทำงานได้คล่องตัวขึ้น
ครับ
อ่า ไอ้กรณีนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าพรก.นี้เนี่ยไปติดดาบให้กับ เอ่อ เอ่อ กอง กองบัญชาการสืบสวนสอบสวน การกระทำอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสสอทเนี่ยนะฮะ
งานสอบอ่าครับ
มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันมันคล่องตัวขึ้น
อืม
อันนี้คุณไปงอกหน่วยงานขึ้นมาอีกหน่วยงานหนึ่งเพื่ออะไร
อืม
เพื่อเพื่อที่จะสร้างตำแหน่งหน้าที่สิ้นเปลืองงบประมาณอีก
อืม
โอ้โหคือการงอกหน่วยงานใหม่เนี่ยมันหมายถึงอัตรากำลังใช่ไหมคุณสุปันต้องมีสถานที่ต้องมีบ้าบอคอแตกอีกเยอะไปหมด
อ่าครับผมแล้วมัน แล้วมันมีงบประมาณผูกพันด้วยอืม
นะฮะ เออในขณะที่โลกเขากำลังกำลังลดขนาดเอ่อราชการลงเวียดนามลดกระทรวงลงมาครึ่งหนึ่ง
ครับ
ของไทยเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาจะงอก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 ออกมา
อืม
แล้วมันมากินงบประมาณไง
ครับ
เออผมไม่เข้าใจ แล้วสิ่งที่ผมอยากจะเห็นคือออกพรกยุบเลิกยุบเลิกไอ้ไอ้พรกฉบับนี้ซะ
อ่า อ่าครับ
แล้วก็ยุบหน่วยงานไอ้ไอ้นี่ขึ้นแล้วก็ให้ให้ไปไปอยู่กับเอ่อสอท
อ่า
ให้มันจบในในม้วนเดียวให้สอทเนี่ยมีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างเข้มข้นและคล่องตัวอ่าฮะ
ครับ อ่าแล้วก็สถาบันการเงินเข้มงวดในการตรวจสอบประวัติของบุคคลที่ไปขอเปิดบัญชี
ใช่
นะครับข้อมูลมันจะต้องออนไลน์โคกันเออเวลาทำฐานข้อมูลเครดิตบูโรยังทำได้เลยนี่ใช่ไหมไอ้ข้อมูลเปิดบัญชีใหม่ของแต่ละแบงค์ทำไมทำไมไม่ไม่พูเรื่องข้อมูลกันล่ะนะฮะอ่ะ
ครับ ใช่ ครับแล้วแล้วมันตรวจดูว่าหนึ่งคนสมมุติเราหนึ่งชื่อนายศักดิ์ชัยเนี่ยถ้านายศักดิ์ชัยมีบัญชีทุกแบงก์เนี่ยในในระบบสถาบันการเงินอันนี้ต้องสงสัยแล้วว่านายศักดิ์ชัยคุณคุณทำมาหากินอะไรคุณคุณจะเก็บสะสมบัญชีแบงก์เป็นคอลเลกชันหรือคุณต้องการใช้บัญชีแบงก์เนี่ยไปประกอบมิจฉาชีพอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า อ่า
มันไม่ใช่นะ <laughs> คุณสุปัน
ครับ
คือว่าหนึ่งคนจะต้องมีบัญชีแบงก์ครบมันหมดอะทุกแบงก์อะ
นะ ครับ นะ
เออมันบ้าไปแล้วไง
ครับ
อ่าฮะ
ไปต่ออีกเรื่องหนึ่งคุณศักดิ์ชัยเรามีเวลาอีกห้านาที แม่ตอนนี้เนี่ยมันเกี่ยวพันกับธนาคารแห่งประเทศไทยหมดเลยนะล่าสุดเนี่ยเรื่องของค่าค่าบาทแข็งหรือว่าค่าเงินบาทแข็งเนี่ย ทางธนาคารประเทศไทยก็บอกเอ๊ะมันเป็นเรื่องของการส่งออกทองคำไปกัมพูชาหรือเปล่าเพราะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยส่งออกไปประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านแล้วยังไงนะครับมันจะทำให้เกิด อ่าเขาเรียกว่าแรงทำให้ ค่าเงินบาทแข็งหรือเปล่าในส่วนของสมาคมผู้ค้าทองคำก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันไทยเป็นศูนย์กลางของการค้าทองคำในอาเซียนมันยังไงคุณศักดิ์ชัยขอความรู้หน่อยเถอะ
คือผม เอ่อประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศนำเข้าทองคำสุทธินะ
อืม
เราเนี่ย เอ่อเอาเงินออกไปนอกประเทศไปไปนำเข้าทองคำเข้ามาเป็นหลักนะเหมือนกับหักกบลบกันแล้วเนี่ยเงินเป็นคนเงินไหลออกนะไม่ได้เงินไหลเข้านะ
ครับ อืม อ๋อ อ่าอ่าครับผม
เพราะฉะนั้นเงินไหลออกเนี่ยบาทมันต้องอ่อน
อ
เพราะ
ื
เพราะเราเราเอาบาทไปขายแล้วแล้วซื้อดอลลาร์ไปจ่ายจ่ายค่าทองคำในต่างประเทศ
ม ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราได้ยินในในวงเล่าในสภากาแฟยังยังพอทำเนานะแต่มันออกมาจากปากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยผมก็เลยงงว่าเฮ้ยท่านคิดได้ยังไงท่านมีตรรกะอะไรในการคิดว่าทองคำเป็นเหตุที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็ง
อ่า อืม
ทั้งทั้งที่เรานำเข้าทองคำมากกว่าส่งออกนะฮะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือว่าท่านยังมีแนวคิดว่าจะให้คนเนี่ยใช้เงินดอลลาร์ไปซื้อขายทองคำอันนี้ผมว่ามันมันมันสุดโต่งไปแล้วนะฮะไม่ไม่อยากบอกว่าเพี้ยนหรือหรือบ้านะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยท่านคิดได้ยังไงสงสัยว่าทำไมท่านคิดได้อย่างนี้
มันมัน อืม อืม
นะฮะเออแสดงว่าท่านไม่เข้าใจว่า
แต่ คุณศักดิ์ชัย
ชาวบ้านเขาซื้อขายทองคำด้วยด้วยเงินบาทเขาเอาทองคำมาเก็บสะสม
ครับ
เป็นเป็นทรัพย์สินของเขา
ฮะ
อ่าฮะ
เอาดอลลาร์ไปซื้อทองคำเราก็ต้องเอาเงินบาทไปแลกดอลลาร์มาไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว
ใช่
<laughs> มันมันจะต่างกันตรงไหน
ก็คือ เอาเอา เอาก็คือ demand ของดอลลาร์มันจะเพิ่มขึ้นเงินเงินบาทถูกระบายออกไปมันก็จะทำให้เงินบาทเนี่ยอ่อนค่าเพราะว่าเราต้องแลกเงินเอาเงินบาทไปแลกดอลลาร์ไปชำระราคาทองคำในต่างประเทศ
อืม อ๋อ ครับ
สุทธิเนี่ย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันควรจะทำให้ดอลลาร์อ่อนไม่ไอไอเงินบาทอ่อนไม่ใช่เงินบาทแข็งสำหรับทองคำอ่าฮะนี่นี่คิดว่าทองทองเพราะคนคนไปซื้อทองคำทำให้เงินบาทแข็งเพราะว่า
อืม ครับ อืม
เอาเอาเอ่อเอาเงินดอลลาร์ที่ได้ได้รับมาจากการส่งออกทองคำเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเงินบาทไงคุณสุปันมันทำให้หลักหลักอุปสงค์อุปทานน่ะทำให้อุปอุปสงค์ของเงินบาทมากขึ้นมันทำให้เงินบาทแข็งตัว
ครับ อืม อืม อืม
อ่านี่นี่คือตรรกะที่เขาเขาคิดแบบนี้ ทั้งทั้งที่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยเมื่อเช้าผมผมก็ฟังอาจารย์เศรษฐ์เอ่อเอ่อเอ่อสุภวุฒิสายเชื้อประธานประธานสภาพัฒน์อันนี้เนี่ยทัศนะประธานสภาพัฒน์กับทัศนะของผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย
ครับ
ย้อนแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะอาจารย์สุภวุฒิบอกว่าหนึ่ง
อืม
กรณีที่ตั้งข้อสังเกตว่าทองคำเป็นเหตุให้ค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเป็นการตั้งข้อสังเกตที่ผิด
ครับ
อันนี้ยืนยันว่าผิดเลยนะอาจารย์สุภวุฒิบอกผิด
อืม
เพราะว่าเหตุแห่งความแข็งค่าของเงินบาทน่าจะมาจากหนึ่งก็คือประเทศไทยมีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างต่อเนื่อง
อืมครับ
นะฮะ ก็คือเรามีเงินเงินดอลลาร์เนี่ยไหลเข้ามาเยอะแล้ว
ครับ
สิ่งที่แบงก์ชาติยังตรวจไม่เจอก็คือว่ามันมีเงินเงินที่หาสัญชาติหาหลักแหล่งไม่ได้เนี่ยมันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเฉลี่ยไตรมาสละ สามพัน ล้านเหรียญ
โอ้
คิดเป็นถ้าถ้าเงิน สามพัน ล้านเหรียญเอามาแลกเป็นเงินบาทเนี่ยมันต้องการแลกเงินบาทประมาณเฉียดเฉียดแสนล้านบาทนะ
อืม
นี่แหละคือตัวการที่ทำให้เงินบาทแข็งแต่แบงก์ชาติยังสืบสวนทวนความไม่ได้ว่ามันมีแหล่งที่มาจากไหน
อืม
สามพัน ล้านต่อไตรมาสอ่ะเท่าเท่ากับเดือนละพันล้านเหรียญน่ะ
อืมมาจากกระบวนการฟอกเงินหรือเปล่าอืม
สุปัน
อืม
เออตรงเนี้ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของแบงก์ชาตินะเพราะคุณเป็นคนคุมประตูการไหลออกของเข้าออกของเงินไงแบงก์ชาติมีหน้าที่ตรงนี้โดยตรง
ครับ อืม อืม ครับ
แต่แบงก์ชาติยังยังตรวจสอบไม่ได้ว่ามันมายังไง
อืม
เออ
ครับ
แล้วสองก็คือเงินเฟ้อเราเนี่ยตอนนี้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลย
อืม
เออ
เอาละ
อ่ะฮะ
เห็นภาพ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคำถามทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาบัญชีม้าว่าด้วยการอายัดบัญชีไปจนถึงเรื่องของ การแก้ไขค่าเงินบาทเนี่ยนะครับก็เป็นคำถามใหญ่ๆ ตัวโตๆไปที่ในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยคุณศักดิ์ชัยครับวันนี้เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหมดเวลาแล้วผมสุปานรักเชื้อและคุณศักดิ์ชัยพร้อมทั้งทีมงานคงต้องลาแฟนๆรายการไปพร้อมกันเลยครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus